รวยมาก นิกกี้เปิดตัวสาวข้างกาย ทายาทเศรษฐีดัง อากงทำธุรกิจยา เอวา 6 ฉากครับอาจารย์ นิกกี้ร่วมงานด้วยแล้ว เห็นน้องน่ารักเลยชวนมาในช่อง YouTube ของตัวเอง แชร์โลมา EP 19 เด็กใหม่ 6 ฉากครับจารย์ เอวาสุดน่ารัก โดยเอวาเผยว่าอยากเข้าวงการแต่อากง เป็นนักธุรกิจไม่ให้บอกเต้นกินรำกิน แต่ตอนนี้เขาคิดว่าอาชีพไม่แน่นอน นิกกี้เผยว่าตอนแรกไม่รู้จักเอวา ที่บ้านครอบครัวใหญ่ 22 คน แค่บันไดบ้านใหญ่มากแล้วทำเอานิกกี้ถามตกลงเอวาเป็นใครกันแน่ เอวาเผยว่าอากงทำธุรกิจยา ไทยนครพัฒนา ซาร่า แอนตาซิล แต่เอวาอยากเป็นนักแสดงเข้าวงการบันเทิงมากกว่า ตอนเด็กทำการแสดงที่บ้าน แล้วให้แม่บ้านเป็นคนดูเก็บเงินคนละ 20 บาท นิกกี้ลั่น พี่จะปั้นหนูเอง ความสุขนิกกี้ คือการเห็นผู้หญิงน่ารักมาออกรายการแล้วได้ยอด follow ยอดไลค์กลับไป ก่อนจะบอกเอวาว่าถ้าวันหนึ่ง เอวาดังจะบอกว่าไง เอวาเผยจะบอกว่า เพราะพี่นิกกี้ โดยล่าสุดยอดวิวไม่กี่วันจะ 700,000 วิวแล้ว ทำเอาสาวเอวาคอมเมนต์ตื่นเต้นหนักว่า สวัสดีค่ะ เอวานะคะ ตอนนี้หัวใจยังเต้นและใจสั่นตัวสั่นไม่หยุด ตื่นเต้นมากเลย เอวาอ่านทุกคอมเมนต์แล้ว ขอบคุณทุกคนจากใจนะคะ เอวาอยากขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ดูเอวานะคะ ทุกคนรวมพลังกันเหมือน Power Ranger เลย น่ารักมากเลยค่ะ